เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบ นมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ เก้าสิบ ฝึกการคัดออก ตัดออก การยุติ สำหรับในตอนนี้ก็มีความสำคัญมากนะครับ ตอนที่ เก้าสิบ นี้ เราจะเห็นเรื่องราวต่างๆของบุคคลที่ในยามไปโรงพยาบาลนะครับ ผู้ป่วยบ้างหรือญาติผู้ป่วยบ้าง แล้วก็จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับบุคลากรทางการแพทย์ เช่นคนเข็นรถ คนเข็นเปนะครับ หรือบุรุษพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาลหรือพยาบาล หรือแม้กระทั่งมีปัญหากับหมอ หรือผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งนั้น เรื่องราวเหล่านี้นั้นมีเหตุและปัจจัยหลายอย่างที่ ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังนะครับ เรื่องของความพร้อมความเหมาะสม หรือข้อมูลต่างๆที่จะต้องใช้เป็นหลักฐานในการ ทำการตรวจรักษาหรือซักประวัติ หรือแม้กระทั่งความเหนื่อยล้าของบุคลากรทางการแพทย์ หรือความตระหนกตกใจของญาติผู้ป่วยหรือผู้ป่วยเองที่กำลังได้รับอุบัติเหตุที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนั้น ย่อมเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วเกิดความไม่แมทไม่เหมาะสมกัน จึงมีการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียง และก็มีความไม่เข้าใจกันในเรื่องราวของแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้การเป็นผู้ฉุดช่วยในเรื่องของการดับเพลิงเจ้ากรรมของทานตะวันนั้น จึงมีบททดสอบเข้ามามากมายเมื่อเริ่มที่จะเปิดรับเคส ในจำนวนที่มากขึ้นและกว้างขึ้น ปัญหาเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และยิ่งเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องของดวงจิตด้วยแล้ว ย่อมมีความลังเลสงสัยหรือมีความไม่เข้าใจประการใดอีกมากมาย อาจจะทำให้เกิดผลเช่นเดียวกับที่ ผู้คนนั้นไปทำการรักษาโรคในที่ต่างๆ สำหรับวันนี้ธนวันเองก็ได้ พอที่จะสรุปมาเล่าให้กับท่านได้รับฟัง ทั้งหมดนะครับมีอยู่ด้วยเหตุผล ทั้งหมด สี่ ประการที่จะต้องทำการฝึกฝนในการยุติหรือว่าคัดออกตัดออกนั้นให้เหมาะสมเพื่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดให้ดีกว่าที่จะเกิดโทษแก่ผู้เข้าร่วมการดับเพลิงเจ้ากรรมหรือตัวผู้ ทำการดับเพลิงเจ้ากรรมเอง ประการที่หนึ่งก็คือ ความสงสารที่แท้จริง บางครั้งเมื่อมีผู้คนเข้ามาทำการดับเพลิงเจ้ากรรมแล้ว เราก็สงสารอยากให้เขานั้นทำจนจบภารกิจ แต่เนื่องด้วยทำไปแล้วเมื่อเราพิจารณาว่ามันเกิดผลเสียมากกว่าผลดี หากเราสงสารอย่างแท้จริงนั้นแล้ว เราก็ควรที่จะหยุดการ ดับเพลิงเจ้ากรรมนั้นเสีย เพื่อให้เขานั้นได้ประโยชน์ในส่วนที่ได้ไปแล้ว และไม่ให้เกิดโทษที่จะเกิดขึ้นอีกที่หนักกว่าเดิม แทนที่จะมาแก้ปมปัญหากลับมาเพิ่มปมปัญหากับเขา อย่างนี้เราควรที่จะหยุดดีกว่า เพื่อเป็นการสงสารอย่างแท้จริง ประการที่สองก็คือฝึกการเป็นผู้ฉุดช่วยที่แท้จริง เห็นกฎเกณฑ์กฎธรรมชาติ กฎแห่งกรรม พิจารณาเห็นสมควร ว่าจะไปต่อหรือพอเสียก่อน เป็นลักษณะของการไม่ชิงสุกก่อนหาม แล้วก็จะต้องมาพิจารณาถึงองค์ประกอบก็คือการสะสมบารมี ของทุกๆด้าน ในแต่ละดวงจิตนั้นว่าสะสมบารมีมาทั้งสิบทัศได้ดีประมาณไหนแล้ว เวลา เวลาที่เหมาะสมของแต่ละท่าน ว่าเวลานี้เหมาะสมหรือไม่ แล้วก็เมื่อดูแล้วว่าไม่เหมาะสมก็ต้องฝึกปล่อยฝึกวางตามเหตุตามปัจจัยนั้นลงเสีย ประการที่สามเห็นว่าตนเองนั้นมีเครื่องมืออะไร ก็ต้องมาพิจารณาตัวเองว่าเรามีความสามารถระดับไหน ว่าเครื่องมือที่เรามีนั้นและดวงจิตที่เข้ามานี้เหมาะสมกันหรือไม่ หากช่วยได้ก็ช่วย หากไม่เหมาะสมก็ต้องปล่อยต้องวางลงไป ฝึกการใช้เครื่องมือได้ถูกต้องและเหมาะสม ประการที่สี่รู้จักความพอดีพอประมาณ ไม่ใช่ว่านะช่วยจนเขาเป็นทุกข์ให้เขาทำนู่นนี่นั่นทุกข์ไปเรื่อยก็ยังต้องทำหรือตัวเราเองช่วยไปทุกข์ไปอย่างนี้นะครับ หรือว่าช่วยไป ก็ ดำเนินภารกิจไปก็ทุกข์ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็ดูแล้วไม่เหมาะสมก็ต้องหาค่ากลางค่าความพอดีให้เหมาะสม ถ้าหากเป็นอย่างนี้ก็ต้องยุติการดับเพลิงเจ้ากรรมนะครับ นี่ก็คือเรื่องราว ในการมาขัดเกลา ดวงจิตของผู้ทำการฉุดช่วยเอง ว่าจะต้องรู้จักที่จะหยุดที่จะวางเหมือนเราขับรถนะเรามีคันเร่งใช่ไหมครับ มีพวงมาลัยแล้วเราต้องรู้จักเบรกด้วยนะครับ เราถึงจะปลอดภัยในการเดินทางในคราวครั้งนั้น ครับสำหรับวันนี้ ทานตะวันก็ต้องจบการเล่านิทานในวันนี้เพียงเท่านี้นะครับกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ